การเดินทางสู่ดินแดนแห่งความสุขที่ไม่มีใครเห็น เพื่อนพ้องทั้งหลาย เราต่างแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขกันมาตลอดชีวิต เราวิ่งตามหาความสุขจากภายนอก จากสิ่งของ จากผู้คน จากความสำเร็จที่คนอื่นเห็นและยกย่อง แต่มันเป็นเพียงเงาที่เลือนลาง เราคว้ามาได้เพียงชั่วครู่ แล้วมันก็จางหายไป แต่เคยไหมที่เราลองหันกลับมามองข้างในตัวเอง เคยไหมที่เราสัมผัสกับความสุขที่ลึกซึ้ง เกินกว่าคำพูดใด ๆ จะอธิบายได้ ความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการมี แต่เกิดจากการเป็น ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้รับ แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามอบให้ นี่คือความสุขที่เราเท่านั้นจะเป็นผู้สัมผัส ความสุขที่ไม่มีใครสามารถมอบให้เราได้ และไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ มันคือความสุขที่เกิดจากการให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเรา ความผิดพลาดที่เราเคยทำ และเดินหน้าต่อไปโดยปราศจากพันธนาการของความรู้สึกผิด มันคือความสุขที่เกิดจากการเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การฟังด้วยหัวใจ การเข้าใจในความแตกต่าง และการมอบความรักโดยไม่หวังผลตอบแทน มันคือความสุขที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบันขณะ การได้ลิ้มรสกาแฟยามเช้าอย่างช้าๆ การได้ฟังเสียงนกร้องยามบ่าย หรือการได้เฝ้ามองพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงียบสงบ ความสุขเหล่านี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนไกลเพื่อค้นหามัน เราเพียงแค่ต้องกล้าที่จะเดินทางเข้าไปในใจตัวเอง ขอให้ทุกท่านเดินทางสู่ดินแดนแห่งความสุขที่ไม่มีใครเห็น และค้นพบความงดงามที่แท้จริงที่รอคอยท่านอยู่ ขอบคุณครับ